อ่ะ อันนี้อ่ะพี่แม็กอ่ะ
สวัสดีครับ ไปเลยเหรอครับกิน
อะไรครับกรีนครับอะไร
ฮะ โอ้โห
จะดีละกรีน
ฮะ
เดินดีๆครับตรงนู้นมีบันไดดีๆอยู่
เรา จริงๆแล้วเนี่ยน้องกรีนมาอยู่ขนาดนี้เนี่ยเราอยากให้น้องกรีนเนี่ยแบบว่าเป็นนางเอกประกอบ MV
นางเอ็ม อ๋อนางเอกประกอบ MV
ครับผมของเพลงเราหน่อยได้ไหม นางเอกประกอบ MV ของเพลงเราหน่อยได้ไหมฮะ
ต้องทำยังไงครับเอา
อ้าว
บ้างโอ้โหทำยังไงล่ะ
ดอกไม้ไปเถอะ
โหน้องกินลำเอียงนี่นะ
ไม่ต้องบอกเลยว่าต้องทำยังไงครับ
พี่ไปไหน
เดี๋ยวเพลงที่เราจะร้องให้กับน้องกรีนวันนี้นะครับผมเป็นเพลงซิงเกิลแรกของพวกเรานะครับวงการบันเทิงนะครับผม
ครับผม ไม่ได้ ตลอดนะตลอดนะนาย
ตกลงเราจะร้องเพลงไหมครับในวันนี้
อ่ะมาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับได้มีโอกาสมาที่บูธนี้นะครับของสภาสังคมสงเคราะห์
ขอบคุณครับ
ครับ
นะครับก็มีบทเพลงดีๆมาฝากด้วยกัน2เพลงนะครับ
ครับผม
มาที่เพลงแรกกันเลยดีกว่าเป็นเพลงซิงเกิลแรกของพวกเราวงการบันเทิงนะครับ
ครับผม
กับเพลงที่มีชื่อว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจครับ
ละไว้ทางที่เข้าใจ สนุกสนานนะครับโยกได้
เอ้า
นะครับแฟนคลับเอฟขอเสียงหน่อยครับ
พี่ครับขอ step เลยครับขอ step เลย
สเต็ปเลยครับ
step เต้นโอ้ เย้
คุณไหมครับ
สุดยอดสุดยอด
ไอ้ผมขอดูของจริงหน่อยได้ไหมครับ
อ่ะพี่แม็กโชว์ดิพี่แม็ก
อะไรครับ เท้าไฟเท้าไฟ
อันนี้ผีเข้าหรือเปล่าเนี่ย
เพลงแรกของเรานะครับละไว้ในฐานที่เข้าใจ
อ่ะลองมาฟังกันดูครับ
คำว่าที่เขาพูดกันมันเป็นอย่างไร คำไหน ที่เราพูดไป มันถึงจะดี บอกตรงๆไม่ใช่ ถ้าฉันต้องบอกไป ขาดเกินไม่ดีเท่าไรก็หัวใจ มันไม่คุ้น
พี่ออฟครับ
ฉันขอยืนยันว่ามีแต่เธอเท่านั้น ขอรับประกันว่ามีแต่เธอทุกนาที ถึงแม้ว่ามันไม่เคยจะบอกกับเธอเลยสักที แต่นี่น่าจะพอไหม แต่ถ้าเธอว่ายังน้อยไป น่าจะมีคนไหน ดีกว่านี้ และจริงๆเธอคงรู้ดีคำนี้ ละไว้ในทางที่เข้าใจ
ร้องได้ไหมครับแฟนคลับช่วยกันร้องเลยนะฮะขอเสียงดีกว่าครับ
ขอเสียงแฟนคลับหน้าตาดีหน่อยเร็ว
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห
ต่อไป พิธีครับผม
ฟ้า ฉันก็รู้ว่ามันไม่ดีเท่าไร บางครั้งอาจทำให้เธอต้องมาเสียใจ Oh yeah ก็บอกตรงๆว่าปากไม่ชินไม่ชิน ช่วยกัน มันไม่ควรมา ฉันขอยืนยันว่ามีแต่เธอเท่านั้น ขอรับประกันว่ามีแต่เธอทุกนาที ถึงแม้ว่ามันไม่เคยจะบอกกับเธอเลยสักที เธอนี้น่าจะพอไหม แต่ถ้าเธอยังน้อยไป อาจจะมีคนไหน ดีกว่านี้ และจริงๆเธอคงรู้ดีคำนี้ ละไว้ในทางที่เข้าใจ ก็ตัวฉันเป็นแบบนี้ ให้บอกดีๆไม่ค่อยเป็น จะทำให้เธอได้เห็น ว่าคนนี้ มีคำดีๆรับฟัง ว่า yeah.
เหมือนไม่ได้ยินเสียงพิธีมานานมากเลย
ใช่
แอบตื่นเต้น
อ๋อเหรอ ปกติตีกลองไม่ค่อยได้ร้องเพลงนะครับ
ได้ยินแต่เสียงแฟนคลับพิธีครับ
Music
เอาละครับสวัสดีทุกคนในงานกาชาดนี้ด้วยนะครับรอบสุดท้ายแล้วช่วยกันร้องดังๆด้วยนะครับ
สุดท้ายครับ
ฉันขอยืนยันว่ามีแต่เธอเท่านั้น ขอรับประกันว่ามีแต่เธอทุกนาที ถึงแม้ว่ามันไม่เคยจะบอกกับเธอเลยสักที แค่นี้น่าจะพอไหม อาจจะเธอว่ายังน้อยไป น่าจะมีคนไหนดีกว่านี้ และที่จริงเธอคงรู้ดีแค่นี้ ที่ฉันจะบอกคือรักเธอ คือรักเธอ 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 และที่ฉันจะบอกฉันรักเธอ
ขอบคุณครับ